คุณผู้ชมคะพูดถึงบุคลากรไทยนะคะประชาชนคนไทยในปัจจุบันนี้ เรียกได้ว่าเรื่องของงานวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าบุคคลใดที่มีประสิทธิภาพในเรื่องเหล่านี้นะคะก็มีองค์ความรู้ในเรื่องเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการพัฒนาประเทศไปได้อย่างยั่งยืนนะคะดังนั้นวันนี้ที่จะพูดถึงคืองานใหญ่ที่จะมีการรวมเครือข่ายของนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญของประเทศการรวมตัวกันเหล่านี้จะทำให้เกิดองค์ความรู้อะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านศาสตราจารย์ดร.คมกฤชเล็กสกุลค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณกรณ์ครับ
ค่ะท่านรองคะก่อนพูดไปเมื่อสักครู่นี้ถือว่าถูกต้องไหมเพราะว่าปัจจุบันนี้เราต้องการมากบุคคลที่มีความรู้ด้านของวิทยาศาสตร์ไม่พองานวิจัยและนวัตกรรมต้องมาร่วมกันในการช่วยกันพัฒนาประเทศใช่ไหมคะ
ครับ ครับ จริงแล้วงานวิจัยค่อนข้างจะมีความสำคัญนะครับแล้วก็งานวิจัยที่จะ
ค่ะ
สามารถที่จะต่อยอดจนออกเป็นนวัตกรรมได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการลดการนำเข้านะครับเรื่องของการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไม่ว่าจะเป็นทางด้านยาก็ดีหรือด้านเกษตรที่
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มสูงๆให้กับประเทศนะครับ
ค่ะคือคนของเราเองควรจะมีความรู้องค์ความรู้เหล่านี้อยู่ในตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพาต่างประเทศดังนั้นค่ะบทบาทของสกสวในการที่จะช่วยมาสนับสนุนเหล่านี้เนี่ยนะคะแล้วก็ช่วยในการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยคืออะไรบ้างคะอยากจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆหน่อยค่ะ
ครับจริงแล้วสกสวเองเนี่ยนะครับเราดูตั้งแต่ระดับนโยบายนะครับในเรื่องของการ วางแผนเราเรียกว่าแผนววนวิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรมของประเทศนะครับหลังจากที่เรามีแผนเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
สกสวเองเนี่ยก็ดูเรื่องงบประมาณด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งจะมี2ลักษณะครับลักษณะหนึ่งก็คือตรงไปที่หน่วยงานที่ทำงานทางด้านวิจัยและนวัตกรรมโดยตรงนะครับอีกส่วนหนึ่งเรามีที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ
strategic partner นะครับเราเรียกเป็น PMU ครับก็มีหน้าที่ในการบริหารจัดการโครงการวิจัย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ allocate งบประมาณอีกก้อนหนึ่งไปนะครับเพื่อให้เขาที่จะได้พิจารณาคอนเทนต์ของงานวิจัยและก็นวัตกรรมนะครับนั่นก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เป็น
อืม
strategic partner ของทางสกสวครับ
ดังนั้นค่ะดูไปแล้วเนี่ยเป้าหมายของประเทศไทยตอนนี้ที่หลายๆคนพูดถึงนะคะโดยเฉพาะกับนโยบายของประเทศเนี่ยอยากจะให้ประเทศไทยเป็นฐานด้านของนวัตกรรม
ครับ
ทีนี้ มันต้องมีทักษะอะไรคะคนเราต้องมีทักษะอะไรหรือประเทศเราต้องมีทักษะด้านใดบ้างในการที่จะก้าวไปสู่ตรงจุดนั้นได้คะ
ครับ จริงแล้วเนี่ย นอกจากเรื่องของ การที่เราจะมีทักษะด้านงานวิจัยนะครับมันคงต้องไปตอบสนองทางด้านอุตสาหกรรมด้วยนะครับมันคงต้องสอดคล้องกัน
ค่ะ มันต้องจากงานวิจัยมันต้องไปใช้ได้จริงในเชิงพาณิชย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับงั้นการพัฒนาคนที่เรากำลังพยายามที่จะดำเนินการอยู่และสกสวเองเนี่ยก็
ค่ะ
allocate งบประมาณไปจำนวนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการผลักดัน กำลังคนที่จะเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมด้วยนะครับเพื่อให้เกิดงานนวัตกรรมที่เชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนากำลังคนทางด้าน
ค่ะ
AI นะครับ
โอ้
หรือไม่ก็เป็นการพัฒนากำลังคนด้านเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งมีหลายมิตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของการที่เขาต้องออกแบบวงจรเป็นนะครับ
อืม
ตั้งแต่เรื่องของการที่เขาจะ fabricate ตัว
ค่ะ
IC ให้ได้นะครับรวมถึงการ
ค่ะ
IC หลายๆตัวเนี่ยก็เอามาประกอบกันเพื่อที่จะให้กลายเป็นการใช้งานแล้วก็เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถที่จะไปใช้งานได้อุตสาหกรรมอีกอันหนึ่งที่จะสามารถที่จะนำประเทศได้ก็คืออุตสาหกรรมทางการแพทย์อย่างน้อยที่สุดเราสามารถที่จะ เป็น Health Security ของประเทศดีกว่านะครับ
อืม อืมดีค่ะน่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงงานวิจัยแต่ว่ายังอยู่บนหิ้งไม่ได้เอามาใช้จริงไม่ได้เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมหรือเชิงพาณิชย์หลายคนอาจจะมองว่าทำไปทำไมไม่น่าสนใจเลยที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เรามีบุคลากรที่มีทักษะเหล่านี้ขนาดไหนแล้วเรายังจำเป็นต้องพัฒนาทักษะด้านใดบ้างคะ
อวเองเนี่ยนะครับเราส่งเสริม ในทักษะของน้องๆเยาวชนนะครับในเรื่องของจริงจะบอกเป็น STEM เนาะจริงๆเราเรียก STEAM แล้วกันนะครับมีตัว A เข้าไปอีกตัวหนึ่งในเรื่องของศิลปะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
Science Technology นะครับ
Science Technology ST นะคะ Engineer
Engineer ซึ่งเป็นสายผมนะครับผมจบ Engineer ครับแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
Mathematics ครับ
Mathematics ก็คือว่าเด็กสมัยนี้นะคะคุณผู้ชมเรียนทั้งหมด
ครับ
4 อย่างนี้เลย มีเรียน Engineer คือหลายคน coding หุ่นยนต์เป็นแล้วด้วยตั้งแต่ระดับอนุบาลแต่ว่าพอมาเป็น
ครับใช่ครับ ครับ
STEAM เขาบอกว่าเด็กจะต้องเจริญเติบโตทั้ง 2 ด้านสมอง 2 ด้าน ก็คือด้านวิทยาศาสตร์ก็คือ
ถูกต้องถูกต้องครับ
STEM ไปแล้ว เติม Art นะคะอีกด้านหนึ่งก็จะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์และกลายเป็นอนาคตที่ดีของชาติ
ครับ
ดังนั้นสกสวเรียกได้ว่ารับหน้าที่ตรงนี้มานะคะดูแลเรื่องของการพัฒนากำลังคนในประเทศสอดคล้องกับนโยบายของประเทศไทยตามระบบของ
ถูกครับ
STEM แล้วเรามีงานใหญ่
ครับ
จัดต่อเนื่องกันมาตลอดแล้วถูกไหมคะปีนี้เราใช้ชื่อว่าอะไรคะ
ครับถูกครับ เราใช้ชื่อว่าเป็นตัวย่อแล้วกันนะครับ TTS ครับ
ได้ค่ะ
Thailand Talent Summit นะครับซึ่งจะจัดที่พัทยาครับก็เป็นศูนย์ประชุมพีชนะครับตั้งเป้าตอนนี้ตั้งเป้า
ค่ะ อืม
2,000 คนครับทั้งนักวิจัยตั้งแต่นักวิจัยอาวุโสนักวิจัยรุ่นกลางนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
รวมถึง PMU นะครับที่จะดูแลเรื่องการให้ทุนด้วยถ้าเขา
ค่ะ
แมวมองเขาสามารถที่จะเห็นว่าเอ๊ะงานวิจัยเนี่ยมีศักยภาพเนี่ยเขาสามารถที่จะส่งต่อแล้วก็ให้งบประมาณและในนั้นเนี่ยจริงๆก็มีการประกวดนะครับเราประกวดผ้าไทยมีการประกวดทั้งดนตรีที่อาจจะสร้างสรรค์จากงานวิจัยนะครับ
<chuckles> ค่ะ เหรอคะ
ครับผมมีเรื่องของภาพถ่ายนะครับรวมถึงภาพถ่ายทางด้านวิทยาศาสตร์อันนี้ต้องใช้กล้องนะครับที่
อืม
มีความละเอียดสูงในการที่จะถ่ายภาพด้วย ก็เชิญชวนน้องๆนักวิจัยแล้วกันครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน เราเองคงจะสิ้นสุดการลงทะเบียนภายในวันที่ 12 นะครับไม่ว่าจะได้รับทุนจากสปอว ได้รับทุนจากทางวช นะครับหรือว่าได้รับทุนจากบพคเองนะครับรวมถึงทุนที่เป็นลักษณะของ Fundamental Fund นะครับจากสกสวโดยตรง
ค่ะ
นะครับก็เชิญชวนลงทะเบียนครับก่อนวันที่
ค่ะ
12 นะครับกันยาเราปิดระบบครับ
ค่ะเอาละค่ะก็เรียกได้ว่างานนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะอาจารย์จะเป็นการรวมเครือข่ายของผู้รู้ใช้คำนี้
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ผู้รู้นักวิจัยผู้ที่มีองค์ความรู้ด้านของวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมากมายและเราคาดหวังว่านี่แหละจะเป็นบุคลากรที่สำคัญ
ครับผม ครับ ครับ
ของประเทศและก็จะช่วยกันพัฒนาประเทศไทยไปสู่ฐานการเป็นนวัตกรรมที่ดีต่อไปด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆท่านศาสตราจารย์ดรคมกฤชเล็กสกุลค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวขอบพระคุณนะคะ
ครับผม ครับคุณกรณ์ครับ ยินดีครับขอบคุณครับ